สวัสดีครับ วันนี้พบกับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ Oppo นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Oppo A6 5G นะครับ ใครที่เน้นมือถือแบตอึดสามารถใช้งานได้ข้ามวันก็ต้องเป็นรุ่นนี้เลยนะพอได้แบตเตอรี่มาถึง 7,000 มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมการรองรับชาร์จเร็วสูงสุดถึง 45 วัตต์อีกด้วยนะครับ ส่วนใครที่เน้นเรื่องของหน้าจอขนาดใหญ่รุ่นนี้จอ 6.75 นิ้ว พร้อม refresh rate หน้าจอสูงถึง 120 เฮิรตซ์นะครับ ทุกการแตะบนหน้าจอทุกการ touch screen เนี่ยทำได้อย่างลื่นไหลเลยนะ และตัวเครื่องเนี่ยยังกันน้ำได้ด้วยที่ค่ามาตรฐาน IP69 นะครับ กันน้ำได้ที่ระดับความลึกไม่เกิน 1.5 เมตร นานสูงสุดถึง 30 นาทีเลยครับ และถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ Oppo A6 5G นะ เดี๋ยววันนี้มารับชมรีวิวกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะรับชมคลิปเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับ ผมต้องฝากให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งรุ่นนี้มีวางจำหน่ายทั้งหมดเนี่ย2สีนะ โดยที่สีแรกเนี่ยจะเป็นสี blue นะครับ ส่วนสีที่2เนี่ยจะเป็นสีชมพูซากุระนะครับ ก็คือสีที่ผมได้มารีวิวนั่นเองนะ ซึ่งฝาหลังของเขาเนี่ยดีไซน์เป็นพื้นผิวกระจกนะครับ เป็นงานด้านนะ เวลาจับเนี่ยก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยนะครับ ลวดลายของฝาหลังเนี่ยเป็นดอกซากุระนะ ดูสวยงามมากๆเลยครับ ส่วนขอบของตัวเครื่องเนี่ยก็จะดีไซน์เป็นแบบขอบด้านนะครับ เวลาจับไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยนะ บริเวณมุมทั้ง4เนี่ยก็จะดีไซน์เป็นมุมโค้งครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ ทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นไมค์สนทนานะครับ ตามไปด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะ แล้วก็ตามไปด้วยลำโพงนะครับส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยนะ ตัวสแกนของรุ่นนี้ต้องบอกว่าทำได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วมากๆเลยครับ และตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับการสแกนใบหน้าด้วยนะ ด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยว่างเปล่านะครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ด ซึ่งถาดใส่ซิมของรุ่นนี้จะเป็นแบบ Hybrid Slot นะครับ นั่นก็แปลว่าตัวช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 เนี่ยโดนตัดออกไปนะ มาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากในเรื่องของแบตเตอรี่กันแล้วกันนะ เพราะเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยครับ รุ่นนี้มาพร้อมความจุแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 7,000 มิลลิแอมป์เลยนะครับ ไม่เพียงแค่ใช้งานได้จบวันนะ แต่ยังสามารถใช้งานได้ข้ามวันข้ามคืนอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเคลมมาว่าแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 5 ปีเลยนะ โดยที่สุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยจะยังคงมากกว่า 80% อีกด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการรองรับชาร์จเร็วนะครับรุ่นเนี้ยสูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์นะครับใช้เวลาในการชาร์จเนี่ยไม่นานเลยนะชาร์จแบตเพียงแค่ 30 นาทีเนี่ยก็ได้แบตเตอรี่มาแล้วถึง 37% ครับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของค่ามาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะครับทุกคนรุ่นนี้ได้มาเป็น IP69 นะอาจจะบอกว่าถือเป็นระดับสูงสุดของการกันน้ำและกันฝุ่นเลยนะครับรุ่นนี้นะครับสามารถกันน้ำได้ที่ระดับความลึกไม่เกิน 1.5 เมตรนะนานสูงสุดเนี่ยถึง 30 นาทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาออกด้านนอกไม่ต้องกลัวฝนแล้วนะครับและสามารถทนอุณหภูมิน้ำได้สูงสุดถึง 80 องศาเลยนะซึ่งที่ผม test มาเนี่ยจะเป็นการทดสอบในการแช่น้ำ 30 นาทีนะครับซึ่งหลังจากครบ 30 นาทีแล้วเนี่ยตัวเครื่องก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติดีอยู่นะจอยังสามารถทัชสกรีนได้นะครับเข้าเมนูต่างๆได้เข้าใช้งานกล้องถ่ายรูปก็สามารถเข้าโหมดกล้องได้ตามปกติดีครับและรุ่นนี้สามารถที่จะถ่ายภาพใต้น้ำได้ด้วยนะมาถึงเรื่อง CPU กันแล้วนะครับทุกคนชิปเซตเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตัวใหม่นะแต่ว่าความเร็วความแรงเนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับซึ่งชิปเซตเนี่ยได้เป็นตัว Dimensity 6300 นะครับทุกคนในส่วนของการ์ดจอเนี่ยเป็น Mali G57 MC2 นะครับทางแบรนด์เนี่ยเคลมมาว่าสามารถใช้งานได้ลื่นไหลเนี่ยยาวนานถึง 60 เดือนเลยนะซึ่งผมเองได้ test คะแนน AnTuTu มาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับคะแนนรวมเนี่ยอยู่ที่ 600,977 คะแนนนะครับในเรื่องของชิปเซตเนี่ยเอาตามตรงมาเป็นชิปเซต 5G ที่เป็นระดับเริ่มต้นนะครับเหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปสายโซเชียลมีเดียเล่นไลน์เล่นเฟซดูหนังฟังเพลงอะไรแบบนี้นะครับส่วนใครที่เน้นเรื่องของการเล่นเกมนะครับถ้าคุณปรับกราฟิกเป็นแบบต่ำสุดนะผมได้ลองแล้วต้องบอกว่ามันเล่นได้ลื่นมากๆนะครับรับรองได้เลยว่าไม่หัวร้อนอย่างแน่นอนนะซึ่งเกมแรกเนี่ยจะเป็นเกม PUBG นะครับทุกคนนะซึ่งก่อนการเล่นเกมเนี่ยก็มีแถบ Hyper Boost มาให้คุณใช้งานด้วยนะสามารถปรับการทำงานของ CPU และ GPU ก่อนการเล่นเกมได้มี 3 โหมดนะครับก็จะมีโหมดประหยัดพลังงานต่ำโหมดสมดุลและโหมด Pro Gamer นั่นเองนะซึ่งผมก็จะเลือกมาที่โหมดนี้นะครับส่วนการตั้งค่ากราฟิกของเกมเนี่ยผมจะปรับที่กราฟิกลื่นไหลมากนะในส่วนของ frame rate เนี่ยอยู่ที่สูงสุดนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูกันที่ตัว gyroscope กันก่อนเหมือนเดิมเลยครับผมว่าตัว gyroscope ของรุ่นเนี่ยนะมันลื่นพอประมาณนะครับทุกคนอาจจะไม่ได้ลื่นปื๊ดเหมือนรุ่นแพงๆนะครับแต่ถ้าเรามาเทียบกับตัว Oppo A5 5G รุ่นก่อนหน้านี้ผมว่าตัว A6 5G เนี่ยจะลื่นกว่าอยู่นะส่วนในเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมนะครับผมว่าเล่นได้ลื่นมากๆเลยครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าเล่นได้ลื่นเท่ากันกับตัว A5 5G นะยิ่งเวลาหมุนตัวเวลาหันซ้ายหันขวาเนี่ยภาพไม่มีอาการสะดุดเลยไหลลื่นและดู smooth ดีมากนะครับและรุ่นนี้นะครับมีระบบระบายความร้อน Super Cool VC นะครับหรือ Vapor Chamber นะที่ได้พื้นที่มาถึง 3,900 ตารางมิลลิเมตรนะครับเวลาที่เล่นเกมแบบเข้มข้นนะฮะหรือปรับกราฟิกระดับสูงเนี่ยจะช่วยลดความร้อนของตัวเครื่องได้หลายองศาเลยครับและยังเสริมด้วย AI Game Boost 2.0 นะที่จะจัดสรรพลังงานการประมวลผลของชิปอย่างชาญฉลาดนะครับทำให้การเล่นเกมเนี่ยเล่นได้อย่างลื่นไหลแม้จะเล่นเกมต่อเนื่องเป็นเวลานานหลายชั่วโมงหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังเข้มข้นอะไรแบบนี้นะครับซึ่งถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม 10 ผมให้ไป 8.5 คะแนนเลยครับเกมที่ 2 จะเป็นเกม Free Fire นะครับทุกคนในส่วนของกราฟิกเนี่ยอยู่ที่ราบลื่นนะระดับ frame rate นะครับอยู่ที่ขั้นสูงนะซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะครับการปรับกราฟิกแบบราบลื่นเนี่ยต้องบอกว่าเล่นได้ดีเลยครับลื่นมากผมว่าปรับกราฟิกแบบนี้มันเหมาะกับตัว CPU เลยนะครับไม่ฝืนสเปคตัวเครื่องจนเกินไปด้วยนะซึ่งถ้าหากว่าเราไปเทียบกับตัว A5 5G รุ่นก่อนหน้านี้ผมว่าไม่ต่างกันมากนะเล่นได้ลื่นประมาณเดียวกันนะครับเวลาวิ่งเวลาหมุนตัวหรือเวลา pan เป้าตามติดศัตรูอะไรแบบนี้ภาพมันไหลลื่นพอประมาณนะอาจจะไม่ได้ดู smooth เทียบเท่ากับเกม PUBG นะครับส่วนอาการ lag แบบหนักๆสำหรับเกมเนี่ยถ้าที่ลองเล่นมาก็ยังไม่เจอนะหรือแม้แต่อาการสะดุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ยังไม่เจอเช่นเดียวกันนะครับเกมเนี่ยผมเล่นต่อเนื่องมาเกือบ2ชั่วโมงเลยนะก็ต้องบอกว่าควบคุมความร้อนได้ดีอีกด้วยนะครับส่วน feeling touch ของจอต้องบอกว่า touch ได้ดีตาม rate ราคานะครับเพราะ touch sampling rate ของรุ่นนี้ก็เป็นแค่ระดับเริ่มต้นเท่านั้นนะซึ่งสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 240 เฮิร์ตซ์นะครับเท่าที่ลองเล่นมาเนี่ยก็ยังไม่เจอปัญหาเรื่อง touch เพี้ยนหรือว่า touch ไม่ติดแต่อย่างใดนะถ้าที่คะแนนความลื่นนะครับเต็ม 10 เนี่ยผมให้ไป 8 คะแนนครับและเกมสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเกม ROV นะครับทุกคนนะกราฟิกต่างๆผมปรับสุดเท่าที่เกมมันปรับได้นะครับสำหรับเกมนี้แล้วเนี่ยผมว่าเล่นได้สบายๆเลยครับลื่นมากๆโดยที่ช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆช่วงปล่อย skill พร้อมกันหลายๆคนเนี่ย frame rate นะครับร่วงลงมาต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 57-60 เท่านั้นเองนะคือช่วงที่ลงมา 57 เนี่ยมันแค่แป๊บเดียวเองนะครับแล้วมันก็จะดีดขึ้นไปนะแต่ถ้าหากว่าเป็น fight เล็กๆเนี่ย frame rate แทบไม่ร่วงเลยครับอยู่ที่ประมาณ 60 นิ่งๆเลยนะสาวก ROV เนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม 10 ผมให้ไป 9 คะแนนเลยครับทีนี้มาถึงเรื่องแรมกับรอมกันแล้วนะครับทุกคนนะรุ่นนี้มาพร้อมกับแรม6 กิกนะครับแล้วก็สามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก6 กิกนะเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 12 กิกเลยครับในส่วนของรอมเนี่ยให้มาอยู่ที่ 128 กิกนะซึ่งรอมเนี่ยเป็นแบบ UFS 2.2 อีกต่างหากนะครับและผมเองได้ test ประสิทธิภาพในการอ่านเขียนของรอมเนี่ยมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะประสิทธิภาพในการอ่านอยู่ที่ 538 เมกต่อวินาทีนะครับส่วนประสิทธิภาพในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ 141 เมกต่อวินาทีนะรองรับ micro SD card เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่1เทราไบต์เลยครับ มาถึงเรื่องหน้าจอกันแล้วนะครับทุกคนการดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ dot display นะครับหรือว่ากล้องเจาะรูตรงกลางนั่นเองนะครับขอบของหน้าจอเนี่ยมันก็อาจจะหนาสักเล็กน้อยนะครับทุกคนส่วนภายในของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ LCD นะครับขนาดของหน้าจอเนี่ยใหญ่เลยนะ 6.75 นิ้วครับมาพร้อมกับความละเอียด HD+ นะครับแน่นอนว่าผมแอบเสียดายมากๆเลยนะคือราคาค่าตัวเนี่ยก็เกือบ 7,000 บาทนะแต่ว่าจอเนี่ยได้เพียงแค่ HD+ เท่านั้นเองนะครับส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอให้มาที่ 256 ppi นะครับถึงแม้ว่าหน้าจอความละเอียดจะได้แค่ HD+ นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณดู Netflix เนี่ยสามารถดูได้ที่ความละเอียด L1 เลยครับหรือว่า Full HD นั่นเองนะครับส่วน refresh ของหน้าจอนะครับรุ่นนี้ให้มาสูงสุดอยู่ที่ 120 Hz นะทำให้ทุกการ touch หรือแตะบนหน้าจอเนี่ยมันทำได้อย่างลื่นไหลและ smooth มากๆเลยครับความสว่างของหน้าจอล่ะเอารุ่นนี้นะครับความสว่างปกตินะใช้งานทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ 900 nit นะครับแต่ถ้าบอกว่าใช้งานกลางแจ้งนะครับสามารถ peak ได้สูงสุดอยู่ที่ 1,125 nit นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ๆไรเดอร์นะจะซื้อรุ่นนี้ไปวิ่งงานเนี่ยผมว่าความสว่างเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานด้านนอกอย่างแน่นอนครับแล้วรุ่นนี้นะครับยังรองรับการแบ่งหน้าจอได้ด้วยนะแบ่งเป็น2ส่วนด้านบนด้านล่างแบบนี้ก็ได้นะครับจะสลับแอปด้านล่างขึ้นไปด้านบนก็สามารถทำได้นะและตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับในส่วนของการทำเป็นหน้าต่างลอยได้ด้วยนะครับ Facebook เป็นกรอบเล็กๆส่วนพื้นหลังเป็น YouTube สามารถย่อหรือว่าขยายหน้าต่างลอยตรงนี้ก็สามารถทำได้นะและในส่วนของการโคลนแอปเนี่ยรุ่นนี้สามารถโคลนแอปได้นะครับแต่ว่ามีข้อจำกัดนิดนึงคือสามารถโคลนได้สูงสุดแค่ 2 แอปเท่านั้นและแอปที่เป็นแอปเกมเนี่ยสามารถโคลนได้ด้วยนะมาถึงเรื่องกล้องถ่ายรูปกันแล้วนะครับทุกคนอ่ะกล้องหน้าเนี่ยแอบเสียดายเหมือนกันได้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลเท่านั้นเองนะจริงๆก็คาดหวังว่าน่าจะได้สัก 13 ล้านพิกเซลเป็นอย่างน้อยนะครับส่วนกล้องหลังเนี่ยได้มาใช้งานทั้งหมด 2 ตัวนะกล้องหลักความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลพร้อมกระดูรับแสง f 1.8 นะครับส่วนกล้องตัวที่2เนี่ยจะเป็นกล้อง mono นะ2ล้านพิกเซลพร้อมกระดูรับแสง f 2.4 ครับซึ่งในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยต้องบอกว่าถ่ายได้สวยเกินคาดไปเหมือนกันนะครับทุกคนทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยแหละ skin tone เนี่ยต้องบอกว่าดูสวยดูละมุนดีใช้ได้เลยนะเพราะรุ่นนี้นะครับมี AI Portrait Retouching นะครับทำให้การเกลี่ยผิวเนี่ยทำได้เรียบเนียนสวยละมุนตามแบบฉบับของทาง Oppo เลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนขออนุญาตเริ่มจากในเรื่องของกล้องหน้าก่อนก็แล้วกันครับซึ่งกล้องหน้านะครับถ้าเป็นโหมดรูปถ่ายเนี่ยสามารถปรับความเนียนของผิวได้และปรับรูปแบบของใบหน้าได้ด้วยนะในส่วนของ HDR เนี่ยมีมาให้ใช้งานนะครับเป็นแบบ auto นะส่วนโหมดรูปคนเนี่ยก็สามารถปรับความเนียนของผิวได้และปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะครับค่า F ก็ปรับได้นะเพียงแต่ HDR เนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้ครับส่วนการเกลี่ยผิวเนี่ยต้องบอกว่าทำได้เรียบเนียนดีเลยครับผมปรับค่า Beauty ให้นางแบบมาที่ประมาณ 50% นะก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับถ้าใครรู้สึกว่ามันเนียนเวอร์จนเกินไปเนี่ยก็สามารถปรับลดค่า Beauty ลงได้นะส่วนสีสันของภาพเนี่ยผมว่าดีเลยล่ะทุกคนนะสีสันเนี่ยก็สว่างสดใสดีมากส่วนการตัดขอบระหว่างตัวแบบกับฉากหลังเนี่ยผมว่าอาจจะยังไม่ได้ดีมากนะจะมีฟุ้งๆบ้างบริเวณขอบเสื้อขอบเส้นผมครับมาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับทุกคนโหมดรูปถ่ายจะปรับได้เฉพาะความเนียนของผิวอย่างเดียวนะไม่สามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะครับแต่ว่ามี HDR มาให้ใช้งานอยู่นะเป็นแบบ auto ครับส่วนโหมดรูปคนเนี่ยจะปรับได้เฉพาะความเนียนของผิวอย่างเดียวรูปแบบใบหน้าปรับไม่ได้นะและไม่มี HDR มาให้ใช้งานนะครับสำหรับกล้องหลังแล้วเนี่ยการถ่ายคนผม test มาให้ดูจะมีเทียบทั้งโหมด Beauty และโหมดหน้าชัดหลังเบลอนะครับทุกคนจะมีแค่ระยะ 1x เท่านั้นนะเพราะระยะ 2x เนี่ยผมว่าความคมชัดมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับภาพเนี่ยค่อนข้างแตกเลยทีเดียวนะซึ่งระยะ 1x เนี่ยภาพที่ได้คือชัดเจนดีมากครับสีสันของภาพก็สว่างสดใสดีด้วยเห็น detail ของภาพและรายละเอียดต่างๆได้อย่างชัดเจนเลยการเกลี่ยผิวเนี่ยก็เกลี่ยได้เรียบเนียนดีครับผมปรับค่า Beauty เนี่ยให้นางแบบมาที่ประมาณ 60% นะ skin tone ของผิวเนี่ยอาจจะไม่ดูละมุนเทียบเท่ากับกล้องหน้านะครับส่วนการตัดขอบระหว่างตัวแบบกับฉากหลังเนี่ยก็ตัดได้เนียนดีเลยครับทุกคนอาจจะมีแค่บางรูปนะที่บริเวณขอบเสื้อขอบเส้นผมเนี่ยมันอาจจะมีเบลอๆบ้างเล็กน้อยครับมาดูกันที่งานวิดีโอกันบ้างนะครับทุกคนอาจได้สูงสุดเนี่ยเป็น 1080p 60 frame rate นะครับวิดีโอเนี่ยถ่ายได้ชัดเจนดีมากตัวแบบชัดฉากด้านหลังชัดนะครับสีสันวิดีโอเนี่ยก็สว่างสดใสดีอีกด้วย motion ของวิดีโอดูไหลลื่นและ smooth ดีมากเลยครับแต่อาจจะเหมาะกับการยืนถ่ายอยู่กับที่มากกว่านะเพราะรุ่นนี้ไม่มีกันสั่นนะครับทำให้เวลาเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอมีอาการสั่นอยู่เหมือนกันครับส่วนวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอาจได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับวิดีโอเนี่ยถ่ายได้ชัดเจนดีตัวแบบเนี่ยชัดมากแต่มุมมองวิดีโอเนี่ยมันอาจจะดูแคบเล็กน้อยนะครับทุกคนซึ่งความละเอียดเนี้ยจะใช้โหมด Beauty ไม่ได้นะเพราะโหมด Beauty เนี่ยจะรองรับที่ 720p 30 frame rate เท่านั้นนะครับส่วนสีสันวิดีโอ สว่างสดใสดีเลยครับ และอาจจะเหมาะกับการยืนถ่ายอยู่กับที่มากกว่านะ เพราะถ้าเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอมีอาการสั่นอยู่เหมือนกันครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ AI Recompose นั่นเองนะครับหรือว่าการจัดองค์ประกอบของภาพขึ้นมาใหม่นะ ภาพเดิมเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าตัวแบบไม่มีความโดดเด่นเลยนะอ่ะเรามาลองกันนะครับ เข้ามาที่ตัว AI Recompose นะ จากนั้นรอสักครู่นะครับให้ระบบเนี่ยจับภาพให้เราใหม่นะครับ แบบแรกเนี่ยจะเป็นแบบกึ่งกลางนะ ถ้าเราดูเปรียบเทียบกับภาพเดิมนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าตัวแบบเนี่ยมีความโดดเด่นขึ้นมานะครับ อัตราส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นแบบ1ต่อ1นะครับ หรือใครจะเลือกเป็นแบบ4ต่อ3ก็ได้นะ และอันท้ายสุดจะเป็น9ส่วน16นะครับ แต่ผมว่าแบบแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวที่สุดแล้วนะ เปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างก่อนทำเนี่ย และนี่คือหลังทำนะครับ จากนั้นผมกดเสร็จสิ้นนะ แล้วก็บันทึกรูปภาพก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราจะเห็นได้เลยว่าตัวแบบเนี่ยมีความโดดเด่นขึ้นมากว่าเดิมเยอะเลยนะ ฟังก์ชันต่อมานะครับก็จะเป็นการปรับปรุงภาพเก่าให้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ภาพเก่าของผมเนี่ยเมื่อสมัยหลายสิบปีที่แล้วนะภาพค่อนข้างแตกนะครับ วิธีการทำก็เข้ามาที่ตัว AI Editor เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเข้ามาที่ตัว 4K UHD นะหรือว่าการปรับปรุงความแจ่มชัดนั่นเองนะครับ กดไปได้เลย รอระบบประมวลผลสักครู่นะครับ เมื่อระบบประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เรามาดูเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างก่อนนะฮะนี่เลยภาพค่อนข้างเบลอนะ และหลังนะครับเดี๋ยวผมกดเสร็จสิ้นนิดนึงแล้วกัน แล้วก็กดบันทึกนะครับ จากนั้นเรามาดูกันที่ความคมชัดกันหน่อย ผมจะขยายให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าความคมชัดเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะไหม นี่เลยนะครับ เห็นไหมทุกคนภาพเนี่ยชัดกว่าเดิมเยอะเลยนะ ดูเปรียบเทียบกันนะครับ เวลาซูมเนี่ยอันนี้จะแตกนะครับ ภาพเดิมๆพออันใหม่เนี่ยชัดกว่าเดิมเยอะเลยครับ และรุ่นนี้นะครับยังสามารถแก้ไขภาพถ่ายที่หลับตาให้ลืมตาขึ้นมาได้นะครับ โดยเข้าไปที่การถ่ายภาพที่สมบูรณ์แบบนะ กดไปได้เลยนะครับ ระบบเนี่ยก็จะนำภาพถ่ายที่อยู่ภายในตัวเครื่องนะครับ ที่ลืมตานะเอามาประมวลผลใหม่นะครับ แล้วก็จะเลือกมาให้เราทั้งหมด 3 ภาพด้วยกัน ให้เรามาประมวลผลนะครับว่าเราชอบแบบไหนนะ แบบแรกลืมตาประมาณนี้เลยทุกคน ส่วนแบบที่ 2 ก็ประมาณนี้นะ แบบที่3เนี่ยจะมีความอมยิ้มด้วยนะครับ ซึ่งผมก็จะเลือกมาที่แบบแรกแล้วกันนะนี่เลยนะครับ เปรียบเทียบระหว่างก่อนและหลังนะครับ เห็นไหมทุกคน ถือว่าทำออกมาได้เนียนเลยนะ เดี๋ยวผมกดบันทึกก่อนนะครับ เรามาดูกันที่ไฟล์กันหน่อยทุกคนนะต้องบอกว่า เห็นไหมมันทำได้เนียนมาก แทบจะดูไม่ออกเลยนะครับว่าภาพเนี่ยผ่านการแก้ไขมาแล้ว มาถึงเรื่องงานลำโพงกันแล้วนะครับทุกคนนะถือว่าได้มาดีเลยนะ เพราะรุ่นนี้ได้ลำโพงมาใช้งานถึง 2 ตัวนะครับ จะอยู่ด้านล่าง 1 ตัวและด้านบนหน้าจออีก 1 ตัวนะ สามารถเพิ่มระดับความดังเนี่ยให้ไปจนถึง 300% ได้ด้วยนะครับและยังสามารถปรับโหมดเสียงต่างๆได้หลายโหมดเลยนะอย่างเช่นโหมด smart โหมดโรงละครโหมดเกมและโหมดเพลงนะครับคุณภาพของเสียงเนี่ยผมว่าเบสเนี่ยมันค่อนข้างบางนะแทบไม่ค่อยได้ยินเลยนะครับก็จะเด่นในเรื่องของเสียงคนร้องซะมากกว่านะเพราะว่าเสียงคนร้องเนี่ยเสียงใสเสียงเคลียร์มากๆเลยครับต้องขออนุญาตช่อง The Boss Radio ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
ยามเธอจากไปครานั้น รู้ไหมว่าเป็นเช่นไร วอนเธอกลับมารักใหม่ ก็คิด อยู่นะ จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือน แบบของเรา แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉันคนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 15 นะครับมีการครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน15 นะในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยก็รองรับได้ทั้ง 2.4 GHz และ Wi-Fi 5.0 ครับมาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันบ้างนะเขาแถมอะไรมาให้เราใช้งานกันบ้างนะครับซึ่งชิ้นแรกเลยเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะซึ่งอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดถึง 45 วัตต์เลยครับชิ้นที่2เนี่ยจะเป็นสาย USB นะซึ่งเป็นพอร์ต Type C ครับเป็นแบบ A to C นะและชิ้นที่3เนี่ยจะเป็นเคส TPU แบบนิ่มนะครับผมแนะนำว่าคุณควรจะใส่เอาไว้นะอย่างน้อยๆเนี่ยเวลาเครื่องตกกันจอแตกกันขอบตัวเครื่องเป็นรอยได้นะครับในส่วนของฟิล์มกันรอยเนี่ยเขาติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะเป็นฟิล์มใสนะครับและชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมครับมาดูกันที่ราคาเปิดตัวกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับ Oppo A6 5G เนี่ยสำหรับ Oppo A6 5G เนี่ยเปิดตัวราคาอยู่ที่ 6,999 บาทนะครับจะเป็นตัว RAM 6 ROM 128 กิกทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับราคาที่เขาเปิดตัวและสเปคที่เขาให้มาเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันได้นะครับเอาเดี๋ยวผมขอสรุปให้ฟังหน่อยละกันนะครับว่า Oppo A6 5G เนี่ยมันเหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะครับถ้าใครเป็นคนที่เน้นเรื่องของแบตเตอรี่ที่ใหญ่สามารถใช้งานได้ข้ามวันได้นะครับ A6 5G ตอบโจทย์ได้ดีอย่างแน่นอนเพราะแบตเตอรี่เนี่ยด้วยความจุมากถึง 7,000 มิลลิแอมป์นะครับสามารถใช้งานได้ข้ามวันข้ามคืนอย่างแน่นอนนะส่วนพี่ๆไรเดอร์จะไปวิ่งงานเนี่ยผมว่ารุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากความสว่างสูงสุด 1,125 nit เนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานด้านนอกใช้งานกลางแจ้งอย่างแน่นอนนะและตัวเครื่องเนี่ยยังกันน้ำด้วยค่ามาตรฐาน IP69 กันน้ำได้ที่ระดับความลึกไม่เกิน 1.5 เมตรนะสูงสุดเนี่ย30 นาทีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาไปวิ่งงานเจอฝนเนี่ยเด็กๆไปเลยนะครับไม่ต้องกังวลใจว่าเครื่องจะพังง่ายนะส่วนใครที่เน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับผมแนะนำว่าปรับกราฟิกเป็นแบบต่ำสุดนะก็ถือว่าเล่นได้ลื่นอยู่นะครับเท่าที่ผมได้ลองเล่นมานะครับเกม PUBG เนี่ยเป็นอะไรที่ผมประทับใจมากๆเลยครับและถ้าหากว่าคุณดูคลิปนี้จบนะแล้วสนใจสินค้านะครับทุกคนสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่าน Product Tag ที่อยู่ภายในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับกดสั่งซื้อไปได้เลยรับรองได้เลยนะครับว่าสินค้าที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่ได้ชมก็ติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ